สวัสดีค่ะ beejapanbb นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ aqua toto gifu หรืออควาเรียมปลาน้ำจืดที่จังหวัดกิฟุค่ะ ในโซนนี้นะคะจะมีปลาแล้วก็สัตว์ต่างๆ จากแม่น้ำทั่วโลกค่ะ
何が？
นู่นไงลูก น้องเขานอนอยู่ตรงโน้นนะลูก พอเราเดินเข้ามานะคะ ในส่วนแรกที่จะเห็นก็คือจะเป็นปลาจากแม่น้ำคองโกค่ะ น้องปลาในแม่น้ำคองโก ฟันแหลมอยู่นะคะเนี่ย แต่ก็ดูน่ารักไปอีกแบบค่ะ มีน้ำตกนะคะ ให้บรรยากาศเหมือนเดินอยู่ในป่าค่ะ น้องปลาปักเป้าหรือเปล่าลูก อันนี้น้องปลาดูดทำความสะอาดนะคะ เหมือนพวกปลาซักเกอร์ค่ะ ปลาแถบนี้ดูมีสีสันสวยงามนะคะ มองไกลๆก็เหมือนกับพวกปลาทะเลที่สวยๆเลยค่ะ
じゃあ口で、口が太郎って、頭とね、口が太郎。
เดี๋ยวเราลงไปชั้นหนึ่งกันค่ะ ชั้นนี้นะคะจะเป็นโซนของแม่น้ำอเมซอนค่ะ มีปลาปิรันย่าปลาเจ้าถิ่นในแม่น้ำอเมซอนหลากชนิดนะคะ และนี่ก็คือปลาปิลารูกูเป็นปลายักษ์ใหญ่แห่งอเมซอนค่ะ ชาวประมงแถวนั้นนะคะ จะล่าน้องขึ้นมาเพื่อกินเนื้อแล้วก็เอาเกล็ดไปทำเครื่องประดับค่ะ ก่อนหน้านี้ที่มานะคะ น้องเขาเป็นแบบเหมือนตุ่มที่ปากแต่ตอนนี้เหมือนจะหายแล้วค่ะ ปลาอเมซอนตัวใหญ่ๆ หน้าตาแปลกๆ น่ารักน่ารักเต็มเลยนะคะ เด็กๆที่บ้านชอบปลาโซนนี้มากนะคะ สามารถนั่งดูปลากันได้เป็นวันๆเลยค่ะ น้องปลาปิรันย่าที่ว่าน่ากลัวจริงๆเขาก็มีมุมน่ารักน่ารักนะคะ ส่วนน้องคนนี้ก็คือปลาไหลไฟฟ้านะคะ หน้าตาจิ้มลิ้มใช่ค่ะ ส่วนปลาในตู้นี้นะคะ ก็เหมือนจะเคยเห็นหลายตัวที่สวนจตุจักรค่ะ ช่วงนี้นะคะที่อควาเรียมเขาจัดนิทรรศการเกี่ยวกับปลากระเบนค่ะ สามารถดูน้องเขาใกล้ๆได้เลยนะคะ มีหลากสีหลายลายสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ มันคืออะไรอะลูก ดูมีความน่ากลัว
人に見える。人に見える。
เด็กๆเริ่มหิวนะคะ ก็ขอกดไอติมกันคนละแท่งค่ะ
นี่ขอเอาไหนลูก โอเค กดเลยครับ มันเป็นไรคะ อุ้ยน้องตายเหรอ
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยค่ะ จ้าเน